สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุทัยธานีเขต 2 ตั้งอยู่เลขที่ 505 หมู่ที่ 5 ตำบลหนองฉาง อำเภอหนองฉาง จังหวัดอุทัยธานี มีเขตพื้นที่รับผิดชอบ 4 อำเภอ ได้แก่ อำเภอหนองฉาง อำเภอลานสัก อำเภอห้วยคต และอำเภอบ้านไร่ บริหารงานโดย ดร.เกษยาวงศ์เพิก ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุทัยธานีเขต 2 จากการปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุทัยธานีเขต 2 ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2566 เป็นต้นมา ได้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความมุ่งมั่น ตั้งใจ อย่างเต็มกำลังความรู้ความสามารถ โดยมีผลการปฏิบัติงานดังนี้
องค์ประกอบที่ 1 การบริหารจัดการองค์การสู่ความเป็นเลิศ มีการบริหารจัดการที่ดี มีภาวะผู้นำ จากนโยบายและจุดเน้นของกระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สู่การปฏิบัติ โดยนำเป้าหมายมาใช้ในการบริหาร ด้วย 3 นโยบาย 15 จุดเน้น ขับเคลื่อนการยกระดับคุณภาพการศึกษา ด้วย UTT Power 2 4Q Model ทีมงานเป็นหนึ่ง พึ่งพาเทคโนโลยี มีวิถีพัฒนา นำมาซึ่งคุณภาพ ภายใต้แนวคิด UTT Power 2 Change for Growth อุทัยธานี 2 ต้องเป็นหนึ่ง ดังนี้ U Unity Team ทีมงานเป็นหนึ่งประกอบด้วย 3S คือ Head Heart Hand T เทคโนโลยี พึ่งพาเทคโนโลยี T Treatment มีวิถีพัฒนา Power to หมายถึงการยกระดับประสิทธิภาพในการทำงาน 4Q นำสู่คุณภาพ ดังนี้ Quality of Student นักเรียนมีคุณภาพ Quality of Teacher ครูมีคุณภาพ Quality of School สถานศึกษามีคุณภาพ Quality of Educational Service Area Office สำนักงานเขตพื้นที่มีคุณภาพ โดยมีการส่งเสริมสนับสนุนให้มีแหล่งเรียนรู้ด้วยรูปแบบและวิธีการที่หลากหลาย เพื่อให้บุคลากรมีโอกาสได้เรียนรู้ตามบริบทของเขตพื้นที่การศึกษา และมีการใช้แหล่งเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง เพื่อพัฒนาความสามารถในการใช้เทคโนโลยีของครู และยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ยึดหลักธรรมาภิบาล ประสานความร่วมมือ ใช้เทคโนโลยีในการขับเคลื่อน ส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ เสริมสร้างความเป็นคนดี มีศีลธรรม บริหารจัดการศึกษาด้วยความโปร่งใส เป็นธรรม รวมถึงการควบคุม กำกับ ติดตาม ตรวจสอบ และใช้กระบวนการแบบมีส่วนร่วม สร้างและพัฒนาเครือข่ายความร่วมมือในการจัดการศึกษา เน้นการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วน มีการประสานเชื่อมโยงความร่วมมือในการจัดการศึกษาทั้งภายในและภายนอก เพื่อให้เกิดการมีส่วนร่วม การจัดการศึกษาอย่างเป็นระบบและเป็นรูปธรรม รวมไปถึงการบริหารงานเป็นไปอย่างมีคุณภาพ เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลที่สูงขึ้น
องค์ประกอบที่ 2 การบริหารและการจัดการศึกษาที่มีประสิทธิภาพ ด้านวิชาการ ส่งเสริมการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ให้สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตามบริบทของสถานศึกษา ส่งเสริมให้สถานศึกษาจัดการเรียนการสอน โดยใช้กระบวนการ Active Learning และการเรียนการสอนทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV ในโรงเรียนขนาดเล็ก มีการนิเทศติดตามชั้นเรียนแบบมีส่วนร่วม ใช้กระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ สนับสนุนให้ครูเผยแพร่ผลงานทางเว็บไซต์ของสำนักงานเขต และโรงเรียน เพื่อเป็นแหล่งความรู้ และรวบรวมวิดีทัศน์ของโรงเรียนนำเสนอผลงานความสำเร็จของโรงเรียน ผ่านรายการสพปออนไลน์ พบเพื่อนครู ช่วง Share and Learn มีการนำผลการทดสอบระดับชาติมาวิเคราะห์ เพื่อกำหนดเป็นเกณฑ์เป้าหมายในการพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา เป็นการสร้างความเข้มแข็งในระบบประกันคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง และส่งเสริมให้มีการวิจัยเพื่อการศึกษาที่สอดคล้องกับข้อตกลงในการพัฒนางาน ส่งเสริมให้สถานศึกษาพัฒนากิจกรรมพัฒนาผู้เรียน และระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างมีประสิทธิภาพ
ด้านงบประมาณ มีการวางแผนการใช้งบประมาณให้เป็นไปตามแผนปฏิบัติการ ตลอดจนปรับเปลี่ยนแผนปฏิบัติการให้เหมาะสมกับสถานการณ์ จัดทำคู่มือการปฏิบัติงานด้านการเงิน การบัญชีและพัสดุ มีการควบคุมการใช้งบประมาณ การตรวจสอบภายในอย่างเป็นระบบ มีความชัดเจน ถูกต้อง เป็นปัจจุบัน มอบหมายหน่วยงานตรวจสอบภายใน ให้ดำเนินการตรวจสอบการใช้จ่ายงบประมาณของโรงเรียน และติดตามการใช้จ่ายงบประมาณของเขตพื้นที่ และสถานศึกษา โดยให้จัดส่งรายงานเงินคงเหลือมายังเขตพื้นที่ทุกสิ้นเดือน บริหารงานทั่วไป มีการพัฒนามาตรฐานและตัวชี้วัด การปฏิบัติงานในทุกภารกิจ และนำผลมาใช้ในการปรับปรุงพัฒนาอย่างต่อเนื่อง วางแผนติดตามงานในด้านต่างๆ เช่น การจัดทำสัมมโนประชากรวัยเรียน การรับนักเรียน เพื่อวางแผนและติดตามการเข้าเรียน ส่งเสริมสนับสนุนการดำเนินงานในการนำเทคโนโลยีมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด เช่น การรับส่งหนังสือด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ การขออนุญาตไปราชการ การประชาสัมพันธ์ต่างๆ เป็นต้น ประสานและสร้างเครือข่ายความร่วมมือจากบุคคล หน่วยงาน สถาบัน องค์กรภาครัฐและเอกชน เข้ามาระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษาอย่างต่อเนื่อง อีกทั้งกำกับ ติดตาม วางแผนการควบคุมภายในของหน่วยรับตรวจ เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจ และเห็นความสำคัญของระบบการควบคุมภายใน โดยมีคณะกรรมการกตปน.ดำเนินการติดตาม ตรวจสอบ ประเมินผล และนิเทศการจัดการศึกษา ครบภารกิจหลัก4ด้าน ตลอดจนการดำเนินการพัฒนา บำรุงรักษาอาคารสถานที่ และสภาพแวดล้อมให้สะอาด เป็นระเบียบ ถูกสุขลักษณะ ปลอดภัย พร้อมใช้ในการปฏิบัติงานอยู่เสมอ
องค์ประกอบที่ 3 สัมฤทธิผลการบริหารและการจัดการศึกษา จากการดำเนินการในองค์ประกอบที่ 1 และองค์ประกอบที่ 2 มาอย่างต่อเนื่อง ในระยะเวลา 6 เดือนที่ผ่านมา ได้ดำเนินการบริหารและการจัดการศึกษา ตามบทบาทและภารกิจของผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา โดยมีเป้าหมายการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่ สถานศึกษา ครู บุคลากรทางการศึกษา และผู้เรียน ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจอย่างเต็มกำลังความรู้ความสามารถ โดยมีความมุ่งหวังที่จะให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุทัยธานีเขต 2 ได้ยกระดับคุณภาพการศึกษาตามแนวคิดที่ว่า UTT Power to Change for Growth อุทัยธานี 2 ต้องเป็นหนึ่ง